ตอนนี้ผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัท พี อาร์ ไนน์ Corporation นะครับ
ที่นี่นะครับก็อยู่บนถนนเสรีไทยเลยนะครับนะอยู่ตรงซอย สี่สิบเอ็ด เรามีสามโรงงานแสดงว่าเราเป็นบริษัทที่ตั้งใจในการสร้างสินค้าดีๆจริงๆ
แขกรับเชิญที่มาเยี่ยมบริษัทเนี่ยนะครับเรามีบริการเสิร์ฟกาแฟให้ชิมฟรีตลอดเราเป็นอย่างนี้เราทำอย่างนี้มาสิบสองปี
จะกินเท่าไหร่ก็ได้เหรอครับดร
แล้วแต่เลยครับ
แล้วผมเอากลับบ้านได้ไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอครับท่าน
อันนี้ก็จะเป็น
ห้องประชุมใหญ่
ในส่วนห้องประชุมใหญ่เป็นห้องประชุมที่เราจัดฟังก์ชันได้หลากหลายนะครับจะทำเป็นแบบ theater ก็ได้ถ้า theater เต็มเนี่ยได้หมดเนี่ยประมาณสักสองร้อยห้าสิบที่นั่ง
ขอเชิญพบกับ Double Diamond โอ้ย
<laughs> เอ
สวัสดีครับผมอานิวฟีนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัท พี อาร์ ไนน์ Corporation นะครับเรามาดูกันนะครับว่าสำนักงานใหญ่แห่งใหม่เนี่ยฮะของ พี อาร์ ไนน์ เนี่ยเขาจะหรูหราขนาดไหนเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับตามผมมาเลย ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ภายในนะครับของสำนักงานใหญ่ของ พี อาร์ ไนน์ นะครับวันนี้แขกรับเชิญของผมที่จะมาร่วมพูดคุยกันต้องบอกว่าเป็นอาจารย์นะครับที่บอกว่าอยู่มาตั้งแต่เริ่มต้นกับ พี อาร์ ไนน์ จะพาผมทัวร์นะครับจะมีที่ไหนกันบ้างมาตามชมกันเลยครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าใครจะเป็นตัวแทนก่อน
ครับ โอเคอ่าโอเคครับได้เลยครับ
อ่าโอเคนะฮะ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีท่านนะครับก็วันนี้ขอบคุณพี่อั๋นมากนะครับที่มาเยี่ยมชมสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ของ
ครับ
พี อาร์ ไนน์ Corporation นะ
อ่ะก่อนอื่นที่จะไปดูรายละเอียดแต่ละห้องนะฮะ
ครับผม
ที่นี่อยู่ตรงไหนครับ
ที่นี่นะครับก็อยู่บนถนนเสรีไทยเลยนะครับนะอยู่ตรงซอย สี่สิบเอ็ด นะครับก็เดินทางไม่ยากครับนะถ้าทุกท่านเองคุ้นชินจากบางกะปิ
อ่า
นะจากเดอะมอลล์บางกะปิเนี่ยตรงขึ้นมานะครับนะผ่านนิด้าแล้วก็อีกประมาณสักไม่เกินประมาณสักสองโลนะครับก็จะถือเจอ พี อาร์ ไนน์ Corporation ป้ายใหญ่เบ้อเร่อเลยครับอยู่ติดถนนเสรีไทยเลย
อ่า อ่าโอเคก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวเราให้อาจารย์เสริมวิทย์นะครับพาไปดูหน่อยครับว่าแต่ละจุดแต่ละห้องบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
อ่านะฮะ ครับ ได้เลยได้เลยครับนะครับก็เดี๋ยวแนะนำอีกอีกหนึ่งท่านอ่านะครับ
แล้วแล้วนี่ใครอ่ะ นี่ใครเนี่ย
ติดไมค์เลยใช่ไหม
นะ
โอเค
อีกหนึ่งท่านก็เป็นดรวสุเรืองจีรสุนะครับก็เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายฝึกอบรมและ
ครับ
โอ้
ก็บริหารสมาชิกนะครับแล้วก็ดูแลในเรื่องของจรรยาบรรณธุรกิจด้วย
ตำแหน่งยาวมาก
นะฮะ
อ่ะขอ
นะ
<laughs> ยินดี
โอเค
ดรครับ
ครับผม
ก็อาจารย์ครับ
ครับผม
พาก่อนอื่นเลยพาไปดูตรงไหนก่อน
ได้เลยได้เลยครับก็สำหรับ
อ่าโอเค
พี อาร์ ไนน์ นะครับพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบโถงต้อนรับสมาชิกนะครับสามารถนั่งนั่งนั่งพูดคุยนะครับนั่ง
อ่า ครับ
ทานกาแฟ
อืมจิบกาแฟ
นะครับแล้วก็จะมีจุดน้องๆนะครับคอยให้บริการนะนะครับ
อ่านะฮะ
นะก็มาสามารถออเดอร์สินค้านะครับแล้วก็ รับสินค้านะครับก็จะมีสต็อกอยู่ข้างหลัง
ใช่ครับ
นะฮะมีจุดในเรื่องของการทำใบสั่งซื้อนี่
นะ เอก
นะพี่อันโชว์
เอกสารต่างๆนะครับใบสมัครด้วยนะฮะแล้วก็รายการ
ครับ
สินค้า price list ต่างๆนะครับ
ใช่ใช่ นะครับนะนักธุรกิจทุกท่านก็จะคุ้นชินนะครับเข้ามาปุ๊บน้องๆก็จะคอยบริการนะครับแล้วก็มีจุดในเรื่องของโชว์สินค้าต่างๆนะครับแล้วก็พวก
อ่าใช่ใช่ สั่งซื้อสินค้าได้หมดครับ
พวกแคมเปญนะครับดรอ่านะครับ
ใช่
นี่นี่ไปไหนฮะ
นะ
เกาะช้าง
เนี่ยตอนนี้เรากำลังทำทริป
เกาะช้าง
ไปเกาะช้าง
เกาะอีเลฟเว่นช้างอยู่ไหนอยู่นี่นะ
ใช่
<laughs> อันนะฮะ
ใช่ครับนะก็กำลังอยู่ในโปรแกรมนะครับจบตอนสิ้นเดือนมกราคมนะช่วงนี้นักธุรกิจก็กำลังทำทริปเกาะ
ครับ
โอ้บรรยากาศกำลังดี
ช้างกันอยู่
กำลังดีครับนะ
ใช่นะครับนะ
เดี๋ยวเราอีกมามุมอีกมุมหนึ่งฮะ
ได้เลย
ได้ครับ
มุมนี้จะเป็นมุมที่ต้องบอกว่าเป็นนั่ง
นะครับ ครับ
พูดคุยกัน
ใช่ครับเป็นเขาเรียกว่า
ใช่นะฮะ
co-working space ก็ได้
ก็จะเป็นมุมที่โอ้โหหรูหรา
มีจุดมีจุดโชว์สินค้า
ใช่ครับ
อ่านะครับนะทุกท่านเองก็สามารถที่จะหยิบจับสินค้านะครับมาอธิบายได้
ใช่ครับ
นะฮะ
อ่ะเรามาดูสินค้าตอนนี้มีทั้งหมดกี่รายการครับ
โอ้เยอะครับถ้าทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะร่วมๆเกือบห้าสิบแล้วฮะนะครับมีแบบพวกที่แบบเป็นของใช้ส่วนตัวมีของใช้ในบ้านแล้วก็กลุ่มอาหารเสริมกลุ่มยาสมุนไพรจีน
ห้าสิบไอ ครับ
นะครับเครื่องกรองน้ำของเรานะก็มีใช่นะ
โอ้ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นกาแฟที่เยอะมาก
ครับ
มีกาแฟเยอะมาก
เยอะฮะ
มีอะไรมั่งฮะเนี่ยโอ้โหเรียงกันนี่เป็นตับเลย
เยอะเลยนะครับก็มีตั้งแต่กาแฟถั่งเช่านะครับนะ
นี่
ใหม่ล่าสุดอยู่นี่นะฮะ
ด้านด้านนู้นเลยอ่านะครับนี่นี่นี่
นี่ อ๋อนี่กาแฟถังเช่าตรงนี้
ใช่ใช่ อันนี้อันนี้จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเวอร์ชั่นเก่าอ่านะครับนะตอนนี้เราพัฒนามาเพิ่มเพิ่มสมุนไพรเพิ่มขึ้นก็เป็นถั่งเช่าตัวใหม่
อ๋อนี่
รุ่นใหม่
นี่นะฮะนะรุ่นใหม่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ผลิตที่โรงงานของเราเองนูท่าไบโอเทค
อ่า ครับแล้วนี่แหละฮะกาแฟเห็ดอีกเหรอ
มีกาแฟสามราชาเห็ดอ่านะครับนะก็เกี่ยวกับภูมิต้านทาน
ครับ
นะอันนี้เป็น
นี่มีกาแฟนี่อีก
ใช่ก็ตัวที่เรา
ไอ้สมุนไพร
เด่นมากก็คือปลาซินสุยนะครับเราก็เอาสมุนไพรหลักๆในปลาซินสุยเนี่ยมา
ครับ
มาใส่ในกาแฟอีก
ทำเป็นกาแฟ
โอ
นะเป็นกาแฟยาจีนเรา
้
ครับ
นะครับกาแฟปลาซินสุย
เห็นบอกปีหน้าจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์กาแฟตัวใหม่อีกเหรอฮะ
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
นะ
เป็นกาแฟอะไรฮะ
ก็เป็นกาแฟที่พรีเมียมสุดๆเลย
อุบไว้ก่อนไหมเออหรือจะบอกเลย
<laughs> ใช่บอกเลยครับก็คือเป็นกาแฟที่ชื่อของท่านประธานเราเลยครับนะก็คือกาแฟดรเสกสรร
คือ โอ้โหความพิเศษมันคือยังไงฮะ
นะฮะ ก็จริงๆแล้ว พี อาร์ ไนน์ เนี่ยเราเองมีทั้งความเชี่ยวชาญด้านตำนานก็คือยาสมุนไพรจีนนะครับท่านประธานนี้เป็นเป็นผู้ที่จบเขาเรียกว่าจบเภสัชกรนะครับได้รับใบประกอบโรคศิลป์ทำยาสมุนไพรมายาวนานนี่เป็นยาในตำนานครับพี่อัน
ครับ นี่
นี่ยาสตรีสิงเห
อ่า
อ่ายาซานตันขโมยนะครับยายาสตรีสิงเหยากุมารปลุกเสก
อ่า ถ้าใครเออผมผมทันนะผมทันนะผมทันนะ
คือ คือหลายๆท่านจะคุ้น ใช่คือทุกท่านจะคุ้นเลยบอกสตรีสิงเหแบบอ๋อเลยนะก็เป็นเจ้าของเดียวกันนะครับเปิดมาประมาณห้าสิบกว่าปีแล้ว
อ่า ครับ
นะแล้วก็ท่านประธานนี้มีตำรับยาจีนนะที่ที่มาจากบรรพบุรุษนี้เยอะมาก
อย่าสร้างตาลขโมย
ใช่นะครับอันนี้คือขายอยู่ในระบบซิงเกิลร้านขายยาทั่วๆไปนะครับไม่ได้ขายอยู่ใน พี อาร์ ไนน์ แต่เราพัฒนามาอยู่ข้างบน
อ๋อ
นะก็เป็นสูตรที่เป็นพรีเมียมครับสมุนไพรหลายเป็นรวมๆแล้วเป็นร้อยชนิดนะครับนะก็นำมาทำอยู่ในตลาดระบบ network นะฮะ
อาจารย์ครับนี่ผมเห็นตัวนี้ครับโอ้โหได้ข่าวว่าไปได้รางวัลระดับ
ใช่ระดับระดับโลกมานะครับนะ
โลกเลยนะ นี่คือ
อันนี้คือเรียกว่า บี เอ็ม ไนน์ Plus Synbiotic นะนะครับก็เป็นงานวิจัยที่เราทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาลัยมหิดลนะ
อ่
นะครับ
ครับแล้วก็โรงงานในเครือของเราที่ชื่อ
า
Micro Innovate ซึ่งโรงงานนี้ความพิเศษนะครับก็คือร่วมทุนกับทางสวทช
ครับ
อ๋อ
สำนักงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับซึ่งสวทชมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วเพราะนักนักนักวิจัยเยอะนะครับแล้วก็ต่อยอดมาสร้างโรงงานที่ผลิตจุลินทรีย์เชิงพาณิชย์
ครับ
อืม
นะคือคืองานวิจัยเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่เยอะครับแต่การเอาออกมาเป็นสเกลในการทำเชิงพาณิชย์มันไม่ง่าย
อ่าเหมือนบอกวิจัยขึ้นหิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ
เพราะว่าจะ ใช่ครับเพราะว่าพอทำออกมาในเชิงพาณิชย์ให้จุลินทรีย์ยังอยู่ในซองแล้วก็ยังคงประสิทธิภาพ
ครับ อืม
นะฮะยังอยู่ใน shelf life ได้แล้วก็สามารถที่จะมีประสิทธิภาพทุกครั้งเวลาชงเนี่ยมันมันต้องใช้งานวิจัยเยอะ
ครับ
นะครับก็ร่วมทุนกับทางคุณอ้ำที่เป็นรองประธานเรานะครับนะก่อตั้งบริษัท
ครับ
Micro Innovate ก็เป็นเชี่ยวชาญเลยครับในการผลิตจุลินทรีย์
อ่า
นะตัวนี้เราก็ยาวนานแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
นะและที่สำคัญครับดรเราได้
รางวัลระดับโลกครับ Monde Selection ครับระดับ
รางวัลอะไรฮะ
Grand Gold นะฮะก็คือ
ที่ประเทศ
ที่ประเทศเบลเยียมครับนะฮะซึ่งซึ่งเป็นรางวัลเหรียญทองเขาเรียกอภิมหาสูงสุดแล้วนะ
อ่า อภิมหา
ใช่ใช่
เป็น Grand Gold ไม่มีสูงกว่านี้แล้วฮะนะและ
อ่า
ครับ
ได้รับมาสองปีซ้อนนะครับปีที่แล้วแล้วก็ปี
โอ้
สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับนี่ก็เป็นรางวัลการันตีในเรื่องของประสิทธิภาพและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ครับ
ใช่
ครับนอกจากตัวนี้เห็นบอกว่ามีอีกตัวหนึ่ง
อ่านะครับ
นี่
อ่า เวจีเอ็ก
เอ จี เอ็กซ์ ครับ
เวจีเอ็ก พัทก็เป็นอ่าใช้สินค้าที่อ่าสกัดจากพวกผักผลไม้
ครับ
นะครับก็สำหรับในเรื่องของการทานคนที่แบบทานอ่าผักผลไม้ไม่เพียงพอ
ครับ
อืม
นะหนึ่งซองเนี่ยเทียบเท่ากับที่ ดับเบิลยู เอช โอ อ่าบอกเลยว่าอ่ามนุษย์ควรจะรับประทานในหนึ่งวัน
ครับ
อืม
อ่านะครับก็คือผักผลไม้สี่ร้อยกรัมแต่ที่สำคัญก็จะมีตัวนวัตกรรมที่เป็นจุลินทรีย์ด้วย
อืม ครับ
แต่เป็นจุลินทรีย์ที่เขาเรียกว่าตอนนี้คือกำลังกำลังทันสมัยก็คือเรียกว่า post biotic
อืม
เราจะเคยได้ยินแค่ probiotic prebiotic
พี อ่า
แต่นี้เป็น post biotic
Postbiotic
มันเหนือยังไงฮะ
นะ มันมันมันคือการที่เขาเองเนี่ยไปใช้กระบวนการให้โปรไบโอติกที่เป็นจุลินทรีย์ครับก็คือลงไปเขาเรียกว่าทำปฏิกิริยาแล้วก็ออกสารออกฤทธิ์ออกมาเลยแล้วก็เอาสารออกฤทธิ์เนี่ยเอามาใช้เลยครับ
อืม
ครับ
ก็คือเป็นตัวที่แบบเกิดเกิดผลประโยชน์แล้วแล้วก็สกัดเอาตัวที่เป็นผลประโยชน์เนี่ยเอามาบรรจุอยู่ในนี้เลย
อ่า
ครับและนี่
อ่าเขาเรียกว่า post biotic
นะครับ
นี่
ได้รางวัลด้วย
ได้รางวัลล่าสุดก็คือ Prix International จากประเทศฝรั่งเศสนะครับเป็นรางวัล
โอ้โห
อืม
เหรียญเงินนะครับซึ่งล่าสุดสดๆร้อนๆเลยยังไม่ได้ลงข้างกล่อง
ใช่ใช่ฮะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงข้างกล่องอีกทีนะฮะมาล่าสุดเมื่อสักเดือนที่แล้ว
ใช่
แพค
นะฮะ
ใช่ครับ
เกจจิ้งยังปั๊มไม่ทันนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงเหรียญให้อีกทีนะลงเหรียญให้อีกทีนะฮะยอดเยี่ยมครับขอบคุณครับ
อ่าโอเคครับอ่ะ
ก็มีเยอะแยะเลยครับสินค้า พี อาร์ ไนน์ นะครับ
ปีหน้าเห็น
ทั้งตำนานนวัตกรรม
ท่านประธาน ท่านรองประธานบอกว่าจะมีสินค้าออกมาอีก โอ้โห เป็นสิบเลยเหรอฮะ
อีกอีกเยอะเลยครับใช่อยู่ใน list นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคืออย่าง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 ที่บอกครับ พี อาร์ ไนน์ เนี่ยเราเองเป็นบริษัทที่เราเน้นในเรื่องของการพัฒนาสินค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกๆท่านเองก็มั่นใจนะครับนะว่า พี อาร์ ไนน์ Corporation เนี่ยเราเน้นในเรื่องของผู้บริโภคต้องได้รับประโยชน์ ในการทาน
อืม ครับ
นะเรามีถึงสามโรงงานนะครับ
อ่า
อ่านะฮะ
ในเครือเลยนะ
ในเครือเลยใช่ครับแล้วก็คืออยู่ในอยู่ในเขาเรียกว่าในเครือ พี อาร์ ไนน์ เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนโรงงานก็ไม่ใช่ใช้
ครับ
budget น้อยๆ
ครับ
นะครับเรามีถึงสามโรงงานแสดงว่าเราเป็นบริษัทที่ตั้งใจในการสร้างสินค้าดีๆจริงๆนะครับ
ครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปโซน
ยอดเยี่ยมครับ
อ่า
ต่อไปเลยฮะ
ได้เลยครับ
มาดูกันต่อ
ด็อกเตอร์ครับพาไปดูหน่อยฮะแล้วห้องนี้ห้องไหนครับ
นะ
ห้องนี้เป็นห้อง วี ไอ พี Lounge นะครับพีอาร์ไนน์วี
ครับผม
ไอ พี Lounge ก็เป็น
สำหรับ
รองรับและรับรองนักธุรกิจระดับ Executive นะครับที่เข้ามาพูดคุยงานกันนะครับมาพูดคุยธุรกิจแล้วก็มาอาจจะมีการเวิร์กช็อปเล็กๆในห้องนี้ได้นะครับรองรับ
อ่า ครับ อืม
อืม
รองรับเลยซึ่ง
ตอนนี้ยังไม่สะดวกนะครับเพราะเขามีห้องทำวิดีโอกันอยู่
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่กำลังถ่ายทำ กำลังถ่ายทำนะครับแต่
ครับ
อ่า
นักธุรกิจก็สามารถจะมาเข้ามาใช้บริการห้องนี้ได้ครับ
ปกติเขานักธุรกิจส่วนมากเขาเรามี
อ่า
meeting กันในช่วงวันไหนมั้งฮะ
ก็จะหลักๆก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับแล้วก็วันพุธ
อ่า วันพุธด้วย
อ่
อ่าครับผม
วันพุธเรามีเรามี
า
นะสองวัน
คอร์สอบรมในวันพุธพิเศษนะครับนะฮะ
ใช่ครับ
โอเคไป
โอเค
เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาชมก่อนนะครับนี่ช่วงนี้
เราจะทักทายก่อนไหม
อ่าได้ครับนี่
เราจะทักทายก่อนไหมหรือไม่ทักทายดีกว่า <laughs> ไม่ได้เลยนะ สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ท่านรองนะฮะคุณแมนกับคุณไกด์นะครับแต่เราจะไม่สัมภาษณ์นะฮะเพราะวันนี้เราพาทัวร์
นะฮะ โอเคครับโอเคครับ อ่าครับผม พาทัวร์
ช่วยกัน
โอเค
<laughs> โอเค
ขอบคุณครับครับผม
พักผ่อนก่อนเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนี่อะไรครับเนี่ย
ขอบคุณครับ อันนี้คือกาแฟตัวใหม่เมื่อกี้เมื่อสักครู่ที่พี่อ่านถาม
พร้อมส่งพร้อมส่ง ครับ
นะเรียกว่า
นี่เป็นลังขายกันอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
พร้อมส่งฮะ
<laughs> กาแฟด็อกเตอร์เสกสรร
โอ้โห
ครับ
อ่านะครับนะเมื่อวานที่เราจัดงานแคมป์นะครับเราไปเปิดตัว
อ่า
แล้วก็มีการให้สั่งซื้อนะครับตอนนี้ของเดี๋ยว
นี่ออเดอร์เหรอฮะ
นี่ออเดอร์ครับเดี๋ยวจะ
ออเดอร์ครับ
นี่นี่มีเจ้าของหมดแล้วใช่ไหม
กระจาย มีหมดแล้วฮะ
ทยอยส่งแล้วครับ
แล้วก็ของไม่พอด้วยครับ
โอ้โห
นะนะฮะแต่ไม่อะไรครับคือเดี๋ยวทางโรงงานนูท่าไบโอเทค
ของเรา
เราผลิตได้อย่างรวดเร็ว
นะครับ
ครับ
นะครับ
ต้องบอกว่านี่คือเพียงแค่ออเดอร์ออเดิร์ฟนะฮะ
ใช่ใช่ออเดิร์ฟนะฮะก็เป็นกาแฟตัวใหม่
ยังยังไม่ได้เต็ม steam นะเพราะเต็ม steam นี่ผมเชื่อว่าน่าจะเยอะกว่านี้
ครับ ใช่
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ฮะ
พร้อมส่งพร้อม
นะครับ
อ่า
ส่ง
อ่ะ
ครับผมของเพิ่งมาลง
กาแฟด็อกเตอร์เสกสรร
เสกสรร
ใช่ครับ
นะ
<laughs> นะครับเนาะ
อ่า
โอ้โหนี่
นะ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ใช่ครับ
สต็อก
อ่ารับ
เวลาเวลารับสินค้า
อ่
ครับ
นะครับ
า
นะทางทางนักธุรกิจก็
อันนี้เฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่เราเข้าไม่ได้นะฮะ
ก็จะมารับสินค้าที่นี่แต่จริงเรามีสต็อกใหญ่อยู่ข้างหลัง
อ๋อ
อ่านะครับเป็นสต็อกใหญ่เลยแล้วก็ move มาเป็นการจ่ายสินค้าเล็กๆตรงนี้
ครับแล้วนี่ห้องอะไรฮะ
นะครับ เป็นห้อง meeting ย่อยครับก็สำหรับนักธุรกิจที่อยากจะประชุมทีม
กลุ่มเล็กอ่า
นะกลุ่มเล็กนะครับสามารถใช้จอทีวีได้นะต่อขึ้นโน้ตบุ๊กได้มีไวท์บอร์ด
อืม
เอาไว้แบบ วางแผนงาน
เชื่อมต่อระบบ
นะฮะ
Wi-Fi ได้
ใช่
อ่าเป็นระบบไร้สาย
เออ อันนี้อันนี้คือเหมือนกันใช่ไหมฮะ
เหมือนกันเหมือนกันรอส่ง
อันเดียวกันครับ
อันเดียวกัน
อ่า
นะนะ
โอ้โหนี่
รอส่งรอส่ง
นะถาม
หน้าหลังเลยนะ
ครับ
นี่น่าจะเป็นร้อยได้มั้งเนี่ยเกือบร้อยนะ
ใช่ครับ โอ้เยอะครับเป็นพันเลยฮะ
เอาเป็นพันนะฮะหมายถึงว่าลังนะฮะเป็นร้อยลังนะครับลังหนึ่งนี่ประมาณกี่กล่อง
ใช่ฮะ ครับ เออร้อยลังร้อยลังเลยฮะ ลังหนึ่งสามสิบหกกล่อง
สามสิบหกกล่อง
ครับผม
เนาะเป็นสามพันกล่องเลยมั้งเนี่ย
อ่า
ครับ
ใช่ใช่ครับ
ขายดีขายดีดี
เออ ขายดีดีนะครับเขานี่เขาเทน้ำเทท่านะขายดีไม่ได้น้ำ
<laughs>
ครับ
และนี่อีกที่สำคัญ
อ่าฮะ
เขาบอกว่านี่คือห้อง
มีห้องห้องสตูดิโอ
ห้องไลฟ์สดเขานะฮะ
อ่าใช่ครับนะอันนี้ยมอันนี้ชมได้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าชมครับ
อ่ะมามามาตามมาเลยตามมาเลยนะฮะโอ้โหนี่ดูความ
โอเค
นี่ฮะมืออาชีพของเขานะครับ
ครับ นะโอเคก็ก็ก็เรื่องของออนไลน์เราก็เอามาใช้ประโยชน์อยู่ฮะนะครับก็คือมีการ
พี อาร์ ไนน์ เขาให้ความสำคัญมาก อืม
training live นะครับอยู่ตลอดเวลามีการไลฟ์สดนะครับเปิดตัวอะไรต่างๆหรือว่าการทำคลิปนะครับเราเองก็ใช้ห้องนี้
ใช่ครับ
โอ้
ครับ
นะฮะ
โหนี่ดูเครื่องไม้เครื่องมือ
ซึ่ง ซึ่งต้องเรียนว่าเราจะมีการไลฟ์สดให้ความรู้ทุกวันอังคารพุธพฤหัสนะครับ
อ่าครับผม
โอ้เกือบทุกวันเลยนะ
ตอนเที่ยง ครับอังคารพุธพฤหัสตอนเที่ยงฮะตอนเที่ยงเราก็ใช้สตูดิโอนี้ในการไลฟ์สดไปให้ท่านสมาชิกได้รับชมทั่วประเทศผ่าน
<laughs> พุธพฤหัส อ่า
ครับ
Facebook ของเรานะครับในในในพี
อ๋อ
อาร์ ไนน์ University ครับก็เป็นแหล่งความรู้ครับเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้และเติบโตนะฮะ
ครับ แล้วนักธุรกิจเขาเขาเรียกอะไรจะมาใช้ห้องนี้ได้ไหม
ได้ครับอ่านะก็ก็คือถ้าสมมติว่าจะมาก็จริงๆเราเชิญเราเชิญนักธุรกิจเนี่ยมาสัมภาษณ์อยู่ตลอดเวลา
ได้ครับ
อ๋อมาที่นี่เลยห้องห้องสตูที่นี่เลย
ใช่ ใช่ครับมาสัมภาษณ์มาให้แนวทางเทคนิคการทำธุรกิจนะครับแล้วก็มาสัมภาษณ์ที่นี่ได้
ใช่ครับ
อืมนะครับอ่ะเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับว่า
นะครับอ่า ใช่
ห้องไลฟ์สดหรือห้องสตูดิโอของ พี อาร์ ไนน์ นี้เขาสุดยอดจริงๆ
ครับ
เรามีท่านนักธุรกิจหรือท่านผู้เขาเรียก แขกรับเชิญที่มาเยี่ยมบริษัทเนี่ยนะครับเรามีบริการเสิร์ฟกาแฟให้มีกาแฟดูแลให้ฟรีเลยนะครับเสิร์ฟฟรีเลยครับตักได้เลยดูแลตัวเองนะครับ
เสิร์ฟฟรี
แล้วเป็นกาแฟที่เราขายด้วยนะครับ
สูตรเดียวกับที่ขายนะฮะกาแฟถั่งเช่าอ่ากาแฟถั่งเช่า
อ่ากาแฟถั่งเช่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ
อันเนี้ยอันนี้ต้อง
ออเดิร์ฟก่อนนะครับแขกรับเชิญนะครับ
เอาละฮะเอาเลยฮะ
เอา
อันนี้ต้องเรียนว่าท่านที่มาเนี่ยชิมฟรีตลอดเราเป็นอย่างนี้เราทำอย่างนี้มาสิบสองปี
จะกินเท่าไหร่ก็ได้เหรอครับดร
แล้วแต่เลยครับแล้วแต่สนุกเลยฮะ
จะกินกี่แก้วกี่ซองกี่ช้อนก็ได้ใช่ไหมฮะ
แล้วแต่สนุกเลยครับ <laughs>
แล้วผมเอากลับบ้านได้ไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอครับท่าน <laughs> นะฮะ
อ่านะฮะนี่คือใครที่มาพา
อ่านะฮะ คือเราพร้อมเสิร์ฟอ่า
พาคนใหม่มา
ใช่
นะครับหรือจะเป็นแถวนี้ก็ได้นะครับลากเข้ามาเอาไม่ใช่นะฮะ
เชิญเข้ามาชิมกาแฟกันนะครับได้ชิมกาแฟถั่งเช่านะฮะหลบร้อนอะไรเข้ามานะครับแล้วก็มาดื่มกาแฟ
พาเข้ามาชิมกาแฟ อ่า เดี๋ยวนะครับกาแฟนี้เขาให้ ชิมฟรีนี้เพิ่งมาแจกเหรอครับที่ย้ายมาใหม่เหรอฮะ
จริงๆเราให้มานานแล้วครับสิบสองปีมาแล้วครับ
สิบสองปี
นี่เป็นนี่เป็นจุดหนึ่งที่ผมผมบอกว่าเราเราซื้อใจซึ่งกันและกันอ่าเราดูแลใจซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นพาพุ่มหวังมาเนี่ยเขาก็จะสบายใจที่แบบเออไม่ได้ติดขัดอะไรมีกาแฟดูแลด้วย
เออ อ่าหรือจะเป็นกิมมิกก็ได้ว่า
นะนะ ดูเป็นกันเอง
ไปดื่มกาแฟออฟฟิศฉันไหม
ใช่ครับ มุกนี้เลยอ่านะเชิญมาชิมกาแฟกันได้ฮะนะอันนี้ก็เป็นผมใช้คำว่าเป็นสิ่งที่เป็นเราทำเป็นวัฒนธรรมองค์กรมานานแล้วดูแลนักธุรกิจของเรา
อ่าอย่างเงี้ยก็ได้ นะครับ อ่าแต่บางที่เขาก็ต้องหยอดเหรียญนะ
นะครับ แล้วแต่เลยฮะแล้วแต่แต่ที่นี่ดูแลให้ครับที่นี่ดูแลให้นะโอเคงั้นมามาเยี่ยมชมออฟฟิศเราได้
อ๋อเหรอ อ่า เฮ้ยหอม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 กาแฟหอมมาก
ทุกสาขาทั่วประเทศครับนะ
ทุกสาขาเลยเหรอ
ใช่ครับทุกสาขาครับ
อุ้ยปีหนึ่งนี้ไม่หมดเยอะเลยครับเฉพาะกาแฟชิมอย่างเดียวเนี่ย
ก็บริการสมาชิก
เรา เราใจครับเราใจ
แล้วคุณใจเปล่า
เราใจฮะมาด้วยกันมาเจอกันนะมาพบกันขอบคุณครับนะแล้วก็มีอ่าเลี้ยงด้วยเครื่องกรองน้ำของเรามีโอกาสยังไงเรียนเชิญเรามีเครื่องกรองน้ำด้วยนะครับเป็นน้ำด่างด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ย
โอเค อ๋อนี่เหรอ อ๋อ
ท่านท่านนักธุรกิจสนใจในเรื่องของน้ำดื่มก็สามารถที่จะศึกษาสินค้าชิ้นนี้ได้
แล้วเอาน้ำนี่ไปต้มนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับน้ำสะอาดต้มแล้วดีเลยครับเราใช้น้ำด่างเนี่ยต้มอยู่แล้วนะครับเป็นน้ำแร่ด้วย
อ๋อ
นำเข้าจากเกาหลีเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสินค้าตัวหนึ่งที่น่าทำตลาดมาก
อ่ะผมตอนแรกผมนึกว่าเครื่อง ซี พี ยู
อ่าฮะคือดีไซน์เป็น Korean เกาหลีคือเกาหลีก็เป็นพื้นที่แคบๆครับดีไซน์จะเล็กๆเข้ามุมได้
อ๋อแต่แต่ปกติบ้านเราเห็นเครื่องกรองน้ำหรือว่าเครื่องทำน้ำ
อ่าเป็น Korean design ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งอ่าแต่ว่าทางเกาหลีเนี่ยพื้นที่เขาเล็กเขาต้องเข้ามุมเนี่ยเนี่ยเนี่ยทรงนี้เลย
อื
นะฮะนำเข้าจากเกาหลีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองมาศึกษาสินค้าชิ้นนี้น่าทำตลาดมากและดีต่อสุขภาพด้วยครับ
ม ครับ โอเคตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณ
อันนี้ชั้นสองครับอ่านะของสำนักงานใหญ่
ชั้นสองแล้วนะครับ
พี อาร์ ไนน์ Corporation นะครับพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นชั้นที่เป็นห้องประชุมใหญ่นะครับของเรานะในการทำกิจกรรม training เปิดตัวมอบรางวัลต่างๆนะครับเราใช้ที่นี่นะแล้วก็ตรงโถงก่อนเข้านะครับเราก็จะมี Hall of Fame ครับพี่อัน
โอ้โห
นะนะฮะนี่ก็คือ
ขอแนะนำหน่อยได้ไหมฮะว่าบนสุดนี่ตำแหน่งอะไรล่างสุดที่ตำแหน่งอะไรฮะ
คณะ ได้ครับนะก็บนสุดนี้เป็นตำแหน่ง Double Diamond นะครับที่เป็นตำแหน่งสูงสุด
Double Diamond โอเค
นะของเรานะครับนะก็ตอนนี้มีทั้งหมดสี่ท่าน นะครับแล้วก็จะมีตำแหน่ง Diamond นะครับที่ขึ้น Hall of Fame นี้ก็จะเป็นระดับ Diamond ขึ้นไป
อ่า Diamond แล้วก็
นะฮะ
Double Diamond
ใช่ตอนนี้ก็มีประมาณ ยี่สิบ กว่าท่านทั่วประเทศ นะครับ
สูงสุดคือตำแหน่ง Double Diamond
ใช่ครับจริงๆมันมีสูงกว่านี้ครับก็คือ Triple Diamond อ่านะครับกำลังกำลังรออยู่
อ๋อ Triple Diamond นะใครอยากมาเป็น
อ่านะครับนะ
Triple Diamond
ใช่เรียนเชิญเลย
มาเลยนะฮะเขาว่างอยู่นะ
ใช่
โอเค
เรียนเชิญเลยนะฮะ
อ่ะมาเสร็จแล้วนะครับมาที่นี่เขาบอกว่าออฟฟิศใหญ่กี่ไร่นะฮะ
ไร่ครึ่งครับ
ไร่ครึ่ง
ใช่ใหญ่ครับกว้างขวาง
มาดูห้องประชุมว่าเขาใหญ่ขนาดไหนนะฮะอ่ะ
นะ จริงๆในโซนด้านหลังนี้เราเป็นสต็อกใหญ่เลยครับทั้งยาจีนทั้งอะไรในโซนข้างล่างเนี่ยครับอยู่นี่หมดเลยครับบริหารจัดการที่นี่
สต็อกอยู่นี่หมดเลย โอ้อ่ะเชิญเลยครับมา
ใช่ครับ นะอันนี้ก็จะเป็น
ห้องประชุมใหญ่
ในส่วนห้องประชุมใหญ่เป็นห้องประชุมที่เราเรา จัดฟังก์ชันได้หลากหลาย นะครับจะทำเป็นแบบ theater ก็ได้ถ้า theater เต็มเนี่ยได้ หมดเนี่ยประมาณสักสองร้อยห้าสิบที่นั่ง
โอ้ไม่ต้องไปโรงแรมเลยนะ
ใช่ ไม่ต้องเลยครับเราจัดงานประดับเข็มอยู่บ่อยฮะ
อ๋อ
อ่านะครับแล้วก็ทำ training ก็จะเป็นแบบ classroom ได้นะครับก็สามารถที่จะมีโต๊ะนะนั่ง training ได้อ่านะฮะ
โอ้โหนี่สำหรับ
นี่
แยกย่อยก็ทำได้
แยกย่อยใช่ครับอ่านะฮะ
นะครับหรือจะทำแบบเต็ม steam ก็ได้
ครับ ก็ทุกๆวันพุธเราจะมีการ training นักธุรกิจนะทุกทุกพุธเลยทุกวันเสาร์ก็จะมีการ
ทุกวันพุธ
training เรื่องของเจาะลึกสินค้า
อื
นะครับส่วนวันอาทิตย์จะเป็นวันเปิดโอกาส
ม
อ่านะครับนะ
โอ้โหนี่ฟังก์ชันเต็มเลยนะฮะเต็ม steam เลย
ใช่จัดเต็มที่เลยครับส่วนสมาชิกถ้ามาวันธรรมดาปุ๊บเนี่ยก็ถ้ามีทีมจะมาใช้ห้องนี้ได้ก็ใช้ได้เลยฮะหรือห้องประชุมข้างล่างได้
ก็ต้องแจ้งบริษัทล่วงหน้านิดนึงนะครับล็อกคิวนิดนึง
ห้องวีไอ พีก็ได้ ใช่เราแจ้งครับ นะเราแบบเปิดบริการให้
นะครับไม่ต้องไปเสียค่า
นะเต็มที่
ร้านกาแฟเสียตังค์
อ๋อ no no
ใช่ใช่
มา
ที่นี่เลย
ชิมกาแฟที่นี่แล้วก็มาประชุมหรือว่า training กันที่นี่ได้เลย
ได้เลย
ชอบจังเลยครับชิมกาแฟด้วยแล้วก็ประชุมได้เลยชอบตรงนี้มาก
อ่า อ่าและที่สำคัญนะครับมีผลิตภัณฑ์ให้ทดลองได้ด้วย
ครับ
ครับ
ใช่ใช่
นะครับมีให้จับให้ไม่ต้องหิ้วไปให้มันเมื่อย
ใช่
ครับ
นะครับเวทีนี้เขา
ใช่
ยาวมากเลยนะฮะ
ยาวเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นโปรเจคเตอร์สองตัวครับ จอสองจอ
อ๋อเหรอมันสไลด์ลงมาได้เลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ อันนี้ก็คือยิงเข้าอ่าฝาสีขาวเลยครับฉากขาวเลย
อ่านี่คือมีโปรเจคเตอร์อยู่นะครับอ่า
ใช่ นะจอใหญ่เลยฮะ
ขออนุญาตนะครับขอขึ้นเวทีนะครับขอเชิญพบกับ
เต็ม stream
Double Diamond โอ้ยโอ้โห
<laughs> เอ
น่าเป็นไงฮะนี่โหเวทีต้องบอกว่ายาวมากเลยนะครับ
ครับ ครับผมนะก็ก็ถือว่าเป็นเป็นออฟฟิศอ่าจริงๆแล้วเป็นเป็นแห่งที่สี่แล้วครับที่เป็นสำนักงานใหญ่
อ่ะก็ อ๋
อ่านะครับ
ขยับขยาย
อ
นะขยับขยายเรื่อยๆ
เติบโตขึ้นมา
แล้วก็จริงๆในอนาคตก็ทีมผู้บริหารท่านประธานบอกว่าเราก็ เติบโตต่อนะครับก็ขยับขยายต่อนะครับนะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเติบโตนะครับของพี
อ่า อ่าครับเดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะนะฮะ
อาร์ไนน์ ได้เลยครับ
อยู่สูงกว่าผู้ใหญ่ไม่ไม่ไหวนะฮะ
มาวันประชุมนะเสียงเครื่องเสียงกระหึ่มมาก
อ๋อโหลำโพงลำโพงเรียบร้อยนะฮะ
ครับ
ถือว่าวันนี้พามาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็วันที่สิบแปด
สิบแปด
ครับ
สิบแปดมก
มกรา
ใช่สิบแปดมกรา
ราเปิดศักราชใหม่
ครับ
ครับผมเดี๋ยว
เป็นงานอะไรฮะ
เราจะเป็นงานที่ชื่อว่า One Day Entertainment
อ่า
นะครับ One Day Entertainment นะครับก็คือช่วงช่วงกลางวันช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะมีงานสัมมนาที่นี่
ครับ
ครับ
นะครับนะนักธุรกิจที่ติดทริปท่องติดโปรโมชั่นอันนี้ครับก็จะมาสัมมนาให้ความรู้ก่อน เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยช่วงบ่ายๆเย็นๆก็จะไปเจอกันที่ไอคอนสยามนะครับเพื่อเตรียมในการลงล่องดินเนอร์เจ้าพระยา
ล่องเรือ ล่องเรือดินเนอร์ครูซนะครับ
อ่านะครับ
นะ ประมาณสองร้อยห้าสิบท่านครับ
โอ้โหเหมาลำ
เหมา เหมาลำเหมาลำครับ
อ่าเดี๋ยวผมไม่ติดอะไรผมอยากจะไปด้วยยัง
ยินดีเลยครับยินดีเลย
มาเลยครับ
<laughs> อ่านะครับก็
<laughs> ครับผม
พี อาร์ ไนน์ ปีนี้เข้าสู่ปีที่
ปีที่สิบสองจะเข้าสู่ปีที่สิบสามแล้วครับ
สิบสามแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยท่านใดอยากจะเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับกับ
ครับครับ
พี อาร์ ไนน์ นะครับก็สามารถที่จะติดต่อนักธุรกิจของ พี อาร์ ไนน์ ได้ทั่วประเทศตอนนี้เขามีศูนย์สาขาอยู่กี่แห่งนะฮะ
ได้เลยครับ ตอนนี้เรามีทั้งหมดสิบสองสาขาทั่วประเทศนะครับใช่ก็มีสำนักงานใหญ่กรุงเทพที่นี่เสรีไทย
สิบสองสาขาทั่วประเทศ ครับ
นะครับภาคอีสานมีอยู่ห้าจังหวัดนะมีชัยภูมิขอนแก่นอุดรกาฬสินธุ์และก็มุกดาหาร
โอ
นะภาคเหนือมีสองนะครับมีที่อุตรดิตถ์กับพิษณุโลกภาคใต้ก็ที่สุราษฎร์กับอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชภาคตะวันออกก็ที่ระยองแล้วก็จันทบุรี
้ อ่า
อ่านะครับทุกทุกภูมิภาค
สะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนก็เข้าไปใช้บริการได้ไปกินกาแฟดื่มกาแฟฟรีนะฮะ
ไปที่นั่นเลย ใช่ใช่ครับ
<laughs> นะดรนะ
อ่า
วันนั้นอย่าให้เขาเรียกเสียโอกาสนะครับบางทีอาจจะพา
ครับ
ผู้มุ่งหวัง
ครับ
ไปดื่มกาแฟฟรีไปดื่มน้ำด่าง
อ่ะได้
อืม
ใช่น้ำด่างปะ
ได้ได้ ใช่ครับอัลคาไลน์
ได้ใช่ครับ
อ่าไปดื่มน้ำด่างฟรีเออเป็นยังไงดูแลสุขภาพดูแลแบบไหนยังไง
ใช่เลยถูกต้องครับ ครับ
ครับ
ก็สามารถติดต่อเพราะว่าเขามีใครนะที่บอกว่าเป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยากรด้านสินค้าอะไรนะฮะ
ใช่ใช่ครับเรามี ผู้เชี่ยวชาญด้านสินค้านะครับมี
อ่า Product Trainer
Product Trainer นะครับที่อยู่ในทุกๆสาขาเลย
พร้อมให้ความรู้
อ่า
ในทุกสาขา
นะครับ
อ่าโอเคสุดท้ายครับอยากให้ทั้งสองท่านนะฮะวันนี้ฝากหน่อยครับว่า พี อาร์ ไนน์ นะครับการเติบโตแล้วที่สำคัญนะฮะโอกาสยังเป็นไปได้ไหมฮะอ่ะมาเชิญทั้งสองท่านตรง
โอเค
อ่าโอเคอ่าเรียนเชิญดรก่อน
นี้เลยครับ
โอเคขอบคุณครับทุกท่านครับก็ท่านที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดของเราแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกท่านว่านี่คือโอกาส อีกหนึ่งโอกาสที่ไม่ควรพลาด เพราะว่าที่นี่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าทีมบริหารทุกคนท่านผู้บริหารตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆ มอบให้กับนักธุรกิจทุกท่านนะครับ แล้วเราก็มีมี
อืม
vision ชัดเจนที่จะพัฒนาสินค้าเพื่อตอบโจทย์สุขภาพในยุคที่เราเรียกว่าต้องดูแลสุขภาพมากกว่าแต่ก่อนนะครับ ที่สำคัญระบบการเรียนรู้ที่นี่ครบเครื่องครับนะเรามีหลักสูตรตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเพื่อให้ท่านเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้ที่
อืม
พี อาร์ ไนน์ ครับฝากครับ
อืมโอเคครับนะก็อยากจะบอกทุกท่านครับว่าถ้าท่านใดมองหาโอกาสอยู่นะครับ พี อาร์ ไนน์ เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ทุกท่านเองเนี่ยสามารถที่จะฝากชีวิตไว้ได้กล้าพูดคำนี้เลยนะครับเพราะว่าด้วยเจตนารมณ์ในการเปิดของเราเนี่ยเราต้องการอยากจะให้นักธุรกิจหรือว่าผู้ที่มองหาโอกาสเนี่ยครับเข้ามาคว้าในเรื่องของโอกาสในการเข้าถึงสุขภาพที่ดีด้วยผลิตภัณฑ์ของเรา
ตัว อืม
นะครับรวมถึงในเรื่องของโอกาสในการสร้างรายได้นะก็เราพูดคุยกันอยู่เสมอว่าจริงๆอุตสาหกรรมของเราเนี่ยครับเป็นเป็นธุรกิจที่ดีมากเพราะว่าเปิดโอกาสให้กับคนตัวเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าใครที่แบบไม่ได้มีโอกาสในการเข้าถึงในการเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับสามารถเข้ามาเป็นเจ้าของธุรกิจได้นะ
อืม
พี อาร์ ไนน์ ก็เป็นหนึ่งในบริษัทนะที่ถือว่ายืนหยัดอยู่ในวงการนะครับก็อยากจะบอกทุกท่านว่าเราเน้นในเรื่องของการพัฒนาสินค้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าของเราเนี่ยมีคุณภาพมากๆนะครับการันตี สิบสอง ปีแล้วแล้วก็ที่สำคัญครับเราเน้นในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย พี อาร์ ไนน์ University ครับเราเองก่อตั้งมาตั้งแต่เริ่มต้นเปิด พี อาร์ ไนน์ Corporation เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยด้วยสองปัจจัยเนี่ยครับบริษัทที่มั่นคงใช่ไหมครับ สินค้าที่เรามีคุณภาพรวมถึงการพัฒนานักธุรกิจแบบจริงๆจังๆเนี่ยครับอันนี้คือแก่นสำคัญเลยครับที่ถ้าทุกท่านเองเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราครับทุกท่านเองสามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งยั่งยืนกับ พี อาร์ ไนน์ ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญทุกท่านครับ